ไม่เอามาบวกนะเอามาบวก
นี่บอกกับตัว
ของแม่เท่าไหร่
เนี่ยได้ฝึกแบบนี้ฝึกให้เขาจ่าย
ได้ เอาโอเคก่อนนะพอนะ โอเค
มีตังค์เท่าไหร่ลูก
มีตังค์น้อย
ตังน้อยใช่เพราะว่าเราต้องซื้อน้อย
ใช่เราต้องซื้อน้อย
อ๋อเก่งจัง มีตังค์น้อยก็ซื้อน้อยนะลูกนะเก่งมากเลยลูก
เดี๋ยวแซมมาก่อน
โตโต้ได้
กินดีกว่าอย่าเล่นครับ น้องจะเอาอะไรนี่น้องเอามีโจ๊กไหม
หา
แม่หนูเก็บอันนี้ไว้ให้แล้วหนูเก็บอันนี้ไว้ให้แล้วค่ะมันหล่นมาตกจากตรงนี้ค่ะมันหล่นมาตก
เก่งเก่งค่ะ
อืม
เธอยังไม่ได้สักอันเดียวเลย
ในอะไร
เปิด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 
หรือว่าเอาไปเอาขวดใหญ่เลยไหมนี่
ป๊าป๊าฉันเอา
ขวดใหญ่อยู่นะ
ไมโล
สองอย่างได้ไหมฉันเอา
ใส่แก้ว
โอ้เอาไมโล
จบเลย
เอาไมโลขวดใหญ่ดีกว่า
9.3 93 บาท
เออเอา
ป๊าป๊าฉันเอาอันนี้หนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เขาช็อกโกแลตนะ
โตโต้อันนี้เหรออันนี้เท่าไหร่อ่ะ
40
อันนี้เท่าไหร่บวกดู
4.9
4.9
เออได้อยู่4.9
นะ
ได้
4.9
เธอฉันกินแล้ว
นี่เธอดูดิว่า
เดี๋ยว
ไอ้นี้ป้ายเท่าไหร่
9.3
9.3อ๋อนี้อ่ะ
มันไม่มีแบบ
โอเค
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งได้ไหม
นี่เสื้อนี่ละ
หมดงบ เคลียร์เลยหมดงบสามารถตัดแล้ว
โอเค